ไม่กดอ่านเลยวะ เอาใหม่เลย
เฮ้ยสรุปทันแล้ว
เดี๋ยวสิ
To you
ยังอ่านดีกว่า
เขาเปล่านี่จะมาดูอะไรตรงนั้นล่ะ
ยูทูบเบอร์เรามาดูเลยค่ะว่าวันนี้วันเกิดใครค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โหเอาร้องดิร้อง You Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เราไปชมกันเลยค่ะยูทูบเบอร์ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อันนี้เป็นแห่งสุขสันต์วันเกิดก่อนนะคะ
Happy birthday Happy birthday
ไปใกล้เค้กหน่อยใกล้เค้กหน่อยให้หน้าพ่อหน่อย
ขึ้นมาดิ
ไอ้ถ่าย
ไอ้ถ่ายที่ถ่ายถ่าย
รู้เลยเนี่ยรู้เลย เฮ้ยอย่า
อะไร
ขอ
เอ๊
อ้าวขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ขอบใจขอบใจ
ครับ
เขาไปเปิดไฟ
โอ้ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญกันนะ
วันเกิด วันเกิดพ่อวาเลนไทน์
ขอให้คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา
สาธุ
แล้วก็จัด
อย่ามี โศกอย่ามีโรคมีภัย
เปิดเลยเปิดเลย
ปราศจากโรคภัยก็เจ็บปราศจากอุบัติเหตุปราศจากวันภัยอย่าเจ็บอย่าจนกันนะโอเค
สาธุ
ขอให้ร่ำขอให้
อันนี้ไอติมนะไอติมช็อกโกแลตกับ